ทางที่เราจะไปก็ที่แรกโล่งก็ตอนนี้ เริ่มมืดแล้ว งานเข้าแล้วครับสตาร์ทไม่ติด ปลาก็กินคันก็หักครับตายแล้วโทรไปสารภาพบาปกับพระเจ้ามาแล้ว สวัสดีครับ เฒ่าทะเลฟิชชิ่งนะครับนี้เราจะไปตกปลาหมายแสมสารนะครับก็ไปเคาะ micro jig นะก็ jig เล่นครับน้ำก็ประมาณ ยี่สิบ เมตร สี่สิบ เมตรนะครับแต่ถ้าไปกลางรอบก็จะลึกหน่อยนะครับ ก็จะพาน้องๆแก๊งล่าวาฬไปลุยกันเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
เราจะไปงาน เอส แอล เจ กันนะครับเคาะไมโครกระโบงแก้มบางหรือเปียนะครับ เราจะไปกับเรือต้องนี่ไงนะครับลงที่พลาครับวัดพลาเลยนะครับ แล้วดูนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับวันนี้เนาะ มีผลงานมากน้อยแค่ไหน ตามชมกันได้ครับ
บรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าลมจะเบาตอนประมาณสายๆนะเก้าโมงสิบโมงแต่ตอนนี้นี่ครึมไปหมดทางที่เราจะไปก็ที่แรกโล่งก็ตอนนี้ เริ่มมืดแล้ว มีแววได้กินข้าวลิงที่เกาะหรือเปล่าก็อารมณ์แรงก็น่าจะได้แอบแถวข้างเกาะก่อนนะฮะก็เคาะแคสๆเล่นดูก่อนนะครับ เอาทุกเกมครับวันนี้
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be.
ข้างล่างก็เป็น แหนบอย่างเดียวนะครับก็กระเด้งหน่อยนี่แสงหรือใส่โช้คมางบไม่พอ ก็ดูเอาเองแล้วกันก็กลับไปมีขาแข็งนะครับคิดว่าไปโดนอาจารย์สั่งสปอตจำห้าร้อยมา ไปดูกันถ่ายเบาๆแล้วตรงนู้นมีแดดนะ หมายแรกครับเป็นหมายซากเรือ ไปดูกัน นะเพราะอ่าทาบิกิกับไมโครนะหาเปียนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน ไป
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one.
ตรงหมึกนะครับหกสิบกรัม ฝั่งนี้เป็นปลาข้างนี้เป็นหมึก
นี่มีเชื้ออยู่ครับผมเนี่ยก็มีปลาสากมีปลา อ่าพวกกะรีซีอะไรพวกเนี้ยนะครับ เราไปดูกันนะครับตอนนี้ก็ที่หวังไว้กันเป็นช่อนนะ จะได้ช่อนหรือจ้อนเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับต้องพี่บ้านเลย ครับอันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น ตะกรุดนะครับเพราะว่าเป็นดาน ดูกันน่าจะเป็นปลาส้มปลาส้มหรือเปล่า อุ้ยเป็นตระกูลอ่าพวกปลากะลีซีอ่ะ โอ้ยไซส์ประมาณเจ็ดขีด ครับกินแล้ว ไม่แห้วแล้ว
ปลดล็อกแล้วมั้ง
หมดล็อกหมดล็อก ไต่กับตากล้องนะครับ
โอ้ยผมเต็มเรือแล้วปลาผมอ่ะ
เอางั้นก็เหลือไต่คนเดียวสิ นี่ถ้าเยอะ
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
งานเข้าแล้วครับสตาร์ทไม่ติดกินข้าวลิงเมื่อกี้ก็เริ่มเมียเริ่มเมียเฉียวตูดไปแล้วรอบนึงอะปลาก็กินคันก็หักครับโอ้โหตายแล้ว ไงดีครับเนี่ยแล้วเราจะกลับบ้านยังไง ตายแล้วทีนี้ก็นู่นแหละครับปล่อยลอยเข้าไปถึงพลาเลยครับทีนี้ ตอนนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับหลังจากที่จอดกินข้าวลิงมาประมาณสิบนาทีนะครับเรือเมย์เฉียวตูดไป ก็ไปต่อครับวันนี้มาดูว่าคันจะหักกี่คันเมื่อกี้นะครับโดนช่อนน่าจะประมาณไซส์พื้นโลกล่อคันหักไปแล้วครับเอาตัวไม่ขึ้นด้วย ผู้ร่วมทีมงานนะโทรไปสารภาพบาปกับพระเจ้ามาแล้ว โทรไปสารภาพบาปมาแล้ว
อ่าอ่า
ไปต่อครับไปต่อ เอาให้หมดครับเนี่ยมีอยู่ประมาณเจ็ดแปดคันเอาให้หักให้หมดเลย จะได้อะไรบ้าง
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
ใหญ่อะ
เดียวกัน
อุ้ยจะโอ้โห
เขาเบา เขาเบาจ้ะ
คนแม่นเลยครับสุดยอด
โคตร โคตร เดี๋ยวตาบอด
เอาไปก่อน ตัวอะไรครับเนี่ย
โดนสารพิษเล่นงานใช่ไหมครับ
ความแสบ
อืม อืม
เละเทะเลยครับทีนี้
ตามมาตามมาด้วยตามมาตัวนึงด้วย ตามมาตามมาเดี๋ยวลงเลยลูกเอาลงเลยถือหน่อยโดนโดนอันนั้นโดน เอาเอาตามมาตัวนึงนะตามมาอยู่ โอ้ย อ่ะปล่อยปล่อยเดี๋ยวมัน
อ่ะลองล้างก่อนละ
ยี่ใส่ เอาใครจะปลดเดี๋ยวนะ
ก็อย่าโหดำปีมันนะครับนี่ไง
นี่ไง ต้องก็ได้มัน มันอยู่
จับเต็มอยู่ ใส่สวยสวยใส่สวยสวย
จับเจ็ดสีนะพี่ ที่ต้องมีติดกล่องติดเกลือแล้วนะ
กระปิ เอ๊ะพลิกลันหมึกแล้วกันครับผมปลาไม่ได้ก็เอาหมึกแก้หน้าไปก่อนนะแก้หน้าไปต้องแก้ผ้าแล้วแหละเข้าเนี่ยไปกันต่อยาวๆเลยครับผม แล้วไปรอบเกาะต่อนะถ้าตรงนี้มีตัวก็ ซ้ำไปเรื่อยๆก่อนนะห่างตัวจะจัดค่อยย้ายหมาย ครับ ใช่หรือเปล่าใช่ดิ ตัวนี้ก็สองเอา สายมัวสายระเบิดใส่กระติกกับแข็งแล้วครับ
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
ก็หมายสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นกองหินหน้าบ้านนะโดนไปสามทีนะครับลงปุ๊บโดนปั๊บเลยหมงโลกครับผมทันทีเลย ก็เป็นแบบที่คาดหมายครับว่าเอากุ้งเอาตะกั่วมาถมทะเล เดี๋ยว ปีหน้าแก้มือกันใหม่ของในน้ำครับอะไรก็ไม่แน่นอนนะปลามีตามันก็ว่ายไปเรื่อย หมึกเหมือนกันแต่หินไม่ว่ายไปไหนนะเรามาหามันอยู่ที่เดิมถ้าใครมาดำน้ำแถวนี้ก็ฝากเก็บกุ้งเก็บตะกั่วให้ผมด้วยนะตรงกองเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวติดตามดูกันแล้วกันครับคลิปหน้า บ๊ายบาย
ตามหาปลาใหญ่ไม่เจอเลย เจอทริปหน้าครับนี่ก็อย่างน้อยก็ได้หมึกแล้ววันนี้